ลูกสาวเป็นยังไงบ้างครับหลังจากมีเหย้ามีเยือน
ชีวิต เออ
มีครอบครัวแล้ว
ก็รู้สึกว่าครอบครัวเราจะมีความสุขมาก มีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
เขายังไม่ได้ย้ายออกไปอยู่บ้านของเขาใช่ไหมแม่
ยังเพราะว่าเลิก31เป็นเลิกที่แบบ ยังขัดกัน ก็รอเลิกที่ว่าทั้งสองฝ่าย
อืม
นะคะ รอเลิกทั้งสองฝ่ายว่า อุ้ยตายลืมไปหมดแล้วอะไม่ได้สัมภาษณ์นานนะหันกล้องไม่ถูกเลยเอาเสียงหาอุ้ยตื่นหมดเลยอะสั่นไปหมดเลยอะสั่นอะ
แม่อย่าตื่น อย่าตื่น เป็นตัวเองเป็นตัวเองหน่อยเป็นตัวเองหน่อยอย่าเกรง
หนึ่งสองสาม action อ่ะเริ่มอ่ะเป็นยังไงบ้างคือเรื่องมันไม่ตรงกันยังไงอะไรยังไง
อ้าว ก็ ทางจีนกับทางไทยเนี่ยก็จะขัดกันนิดนึงแต่ทีนี้เนี่ยเรามาอยู่ตรงกลาง
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนไทย อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นเชื้อ
เชื้อสายจีน
สายจีนอย่างเงี้ย เราก็ผสมกัน แต่ความรักเราก็ยิ่งแน่นกว่า
แต่จริงๆต้องเป็นเลิกวันไหนอะไรยังไง
เออ
ที่จริงอ่ะเขาเอาเลิก31ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ พระท่านบอกว่า หยุดไว้ก่อน ก็เลยเหมือนกับว่าก็หยุดไว้
อืม
ต้องหาเลิกใหม่ไหมแม่
ค่ะก็เร็วๆนี้ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่อยู่ที่เขาสองคนยังไม่ได้ถามเลยเพราะเขาไปฮ่องกงอะค่ะ
แล้วจริงๆถ้าเขาต้องย้ายออกไปเราจะเหงาไหม
ก็เหงานะ ก็บอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเหงาอ่ะก็มีอยู่วันหนึ่งก็ กลับมาตอนดึกแล้วก็ วันที่เขาแต่งงานเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็เปิดประตู
อืม
คือลูกบิดไม่ได้ล็อกอ่ะ มีความรู้สึกเขาไปแล้วเหรอ แต่เปิดเข้าไปอ้าวยังอยู่หมายังอยู่เต็มเลย แล้วเขาก็ฟังเหมือนฟังเทปอะไรอยู่
อืม
อุ๊ยยังไม่ไปเลยอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ คือเลี้ยงลูกแบบเกาะเหมือนลิงอ่ะคือเหมือนกับว่าเรามีลูกตอนเด็กใช่ไหมคะ
อืม อืม
มีลูกตอนเล็กๆ แล้วก็เราอายุแค่20ต้นๆ ลูกคือตุ๊กตา ลูกคืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องปลุกลูก3เวลาเพื่อมาแต่งตัว
อืม อืม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ เขาไม่ได้ไปไหน แต่ว่ามีความรู้สึกว่า ห้องที่เราเคยทำให้อ่ะ
อืม
มัน เนาะ
มันนึกภาพอย่างหรือตอนนี้แบบเตรียมทำใจเออที่เขาจะต้องย้ายไปอยู่
ถ้าในวันที่เขาจะต้องย้ายไปอยู่ ไปสร้างครอบครัวอีกบ้านอีกหลังหนึ่ง
จริง
ก็จะตามไป
ถามแม่ลีค่ะ
ๆคิดว่าเราจะลอง
แต่ว่า เหมือน ไม่ตามเพราะต้องปล่อย
เออ
เพราะจริงๆแล้วแม่ก็รักเราใช่ไหมแม่เราอ่ะก็รักเราแม่ก็อยากให้เราอยู่กับเขา แต่เราบอกว่าแม่ถ้าอยู่กันเนี่ย แม่จะไม่มีอะไรกินเลย เพราะเราเป็นคนต่างจังหวัดแต่แก้มบุ๋มอ่ะเขาอ่ะคือเขาสามารถทำงานได้
อืม อืม
แต่แม่เราอ่ะก็คือแบบเขาเรียกอะไรเนาะชาวบ้านกับเราอย่างเงี้ยเราต้องหาเงินเลี้ยงแม่เรา แต่สำหรับแก้มบุ๋มอ่ะไม่ต้องเลี้ยงแม่ หนูเอาดูแลตัวเอง หนูชอบอะไรหนูทำไปเลย เดี๋ยวแม่หาเงินเอง มันก็เลยเป็นการที่เราจะต้องตัดใจว่าเขาไปมีครอบครัวแล้วนะ แล้วครอบครัวเขาก็ดีมาก
เออ
แล้วทางคุณแม่คุณพ่อของพีทอะ
อืม อืม
รัก แล้วก็เคยพูดกับเราว่าไม่ต้องห่วงนะ ขอลูกสาว
อื
เราก็ดีใจนะแต่ลึกๆ ก็อิจฉาเนาะ
เอ้า
อิจฉาลูกเหรอแม่
<laughs> อิจฉาลูกแล้วหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
แม่แล้วทีนี้ได้คุย
ทำไมอิจฉาทำไมอิจฉาลูกอ่ะ ทำไมอิจฉา
ไม่อิจฉาบ้านโน้นไงที่ลูกเราไปอยู่บ้านเขาไง
อ๋อ
แม่กลัวไหมว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์จริงๆแล้วแม่จะเป็นซึมเศร้าเพราะว่าแค่นี้
จะร้องไห้ไหมอย่างเงี้ยเออดู
แม่ก็ดูแบบว่า
ซึมแล้วอ่ะ
เศร้า
ดูซึมแล้วอะ
อืม
ไม่ก็ หาหนทางดูแลตัวเองอย่างเราเกิดมรสุมชีวิตฉีดสเต็มเซลล์ฉีดแนทแล้วก็ทำผมสวยๆอะไรที่บกพร่องเราก็เก็บให้เกลี้ยงเพราะร่างกายเรามีร่างเดียวแล้วเราทำร่างกายเราให้แข็งแรงลูกจะมองเราคนรอบข้างจะมองเราเอาเวลาไปทำเกี่ยวกับร่างกายเราเพราะเราอ่ะมัน50อัพเนี่ยคือมันไม้ใกล้ฝั่งเราก็เป็นตัวอย่างของคนอย่างยกตัวอย่างเร็วๆนี้เราไปประเทศเกาหลีโดยที่เกาหลีเชิญเราไปเราก็มีความสุข
อ่าเป็นคน เออ
แล้วจะเอาอะไรเรามนุษย์เราต้องรักของเราเนาะ
เออ
ก็คือหันหน้าหาหมอ
อะไรนะ
หันหน้าหาหมอ
ก็เมื่อกี้แม่บอกว่าแม่จะ
ก็ว่า
จะทำทุกอย่างที่มันบกพร่อง
หาหมอทำทุกอย่างให้ร่างกายเราคงกระพันเพื่อไว้ต้อนรับหลานยายที่น่ารัก
ทำหมอสันเออ เออ เออ
และเป็นคุณยายที่หลานๆเห็นแล้วยายยังตาแบ๊วยายยังผมดำ
อ่า
ยายยังสามารถอุ้มเขาแล้วก็โดดได้กระโดดได้เพราะมีหลานย่าแล้วใช่ไหมคะก็บอกทุกคนว่าชีวิตคนเรามีแค่2วันเมื่อวานกับวันนี้พรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยวันนี้เราหากันแล้วพรุ่งนี้เรายังไม่รู้ทำร่างกายให้แข็งแรงและไม่เป็นภาระใครกับอายุที่อีกปีกว่าๆคือ60
เขาต้องทำให้แข็งแรงเหรอคุณแม่เพราะว่าเขาตั้งใจไว้มีตั้ง8
แม่
คน
4มั้งคะเดาๆเอา
แล้วเขาเก็บไข่ไว้8
จริงเหรอ
เออ
แล้วเขาเป็นหมูเหรอ
เขาเป็นไง
นี่เห็นไหมเห็นไหมเราจะมีความสุขของเรานะในโลกที่ฮาใช่ไหมฮาหัวเราะเห็นไหมแม่ลี
เออ
เก๊กได้ไม่นานเลยรอเรืออักขระชัดแป๊บเดียวคือมันเป็นสายเราอะไร
เออ
สี่คน
4คนน่าจะน่ารักอ่ะเพราะเราอ่ะถึงเวลานั้น แม่ก็เก็บเงินไว้ ด้วยเราทำงานเองแล้วเราก็สามารถเนี่ยหลานคนนี้หลานคนนี้หลานคนนี้มันมีความสุขในโลกที่แบบตอนนี้ ย่ากับยายขอทำงานก่อนในตัวเราใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเรามีเงินก้อนใหญ่ของเราที่เราทำมาหากินทุกวันนี้ แล้วเอาไว้ให้หลานคนโน้นหลานคนนี้มันจะมีความสุขในการที่จะเห็นหลานมาเดินต่อหน้าอยากได้อะไรบอกยายนะอยากได้อะไรบอกย่านะมันจะน่ารักนะเดาเหตุการณ์เอา
เป็นคุณย่าสาย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เราคิดไว้
spoil เป็นคุณยายสาย spoil ด้วย
ใส่ spoil เราต้องใช้เงินเพราะ
เออ
เออ
ทุกวันนี้เขาล่อหลานออกไปหลานก็ฉลาดมากเลยเขาก็ ในการรีดเงินเราแบบเยอะมากอะ
แม่ในความที่เราติดพี่บุ๋มมากมีการพูดคุยกันไหมว่าแบบอาจจะกลับมานอนที่บ้านสัก3 วันอยู่ทางนู้น4 วันอะไรอย่างเงี้ย
แก้มหมูบอกว่าแม่ไม่เป็นไรแบบหนูไม่ได้ไปไหนหรอกหนูก็วนๆๆๆเพราะเขามีโกดังแล้วก็เขาซื้อบ้านในหมู่บ้านอีกหลังนึงแล้วจะเอาคุณยายของเราอะมาอยู่บ้านหลังใหม่ด้วย เอาคุณยายที่ราชบุรีเอามาอยู่บ้านที่เขากำลังจะเสร็จอยู่ตอนนี้
อืม อืม
เพราะแก้มบุ๋มก็ซื้อบ้านใหม่อีกหลังหนึ่งอะ
อืม
ไว้ให้พวกหมาที่เขารักอยู่อะค่ะ
เราก็มั่นใจว่าวันที่เขาไปเราไม่ร้องไห้แน่นอน
ก็ไม่ร้องเพราะว่าก็เดี๋ยวมันก็จะชินนะ
เออ
อีกไม่นานก็จะชินเกี่ยวกับเรื่องที่แบบ ความรักแล้วก็การมีครอบครัว เพราะตัวเราก็แยกออกมาเหมือนกันค่ะ
อืม
แม่ลีทำใจได้ไหมคะแบบถ้าเกิดเขาต้องไป
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังเลยเพราะว่าตอนนี้ก็วิ่งวิ่งแค่เขาหายไปฮ่องกง เราก็มีความรู้สึกว่าเขาหายไปไหนแล้วอะแล้วมันเหมือนกับว่าคือเราไม่ได้แสดงอะไรออกเพราะตอนเด็กอะเราเลี้ยงเขาจนที่เก็บว่าเหมือนเป็นตัวเราอะเวลาที่เราพูดกับเขาแล้วตอนที่เขาโตอะ
อืม
เขาเหมือนว่าแม่ไม่ได้ห่วงเขาแต่ที่จริงอะลึกๆอะแบบสุดอะ เพราะเราคือคนที่ให้นมลูก3 เดือนลูก2 คนจะต้องได้รับนมจากเราพอแม่ผ่าท้องออกใช่ไหมไอ้ความผูกพันมันสุดอะ มันสุดจนที่แบบบอกใครไม่ได้ว่า เราผูกพันขนาดไหน
อืม
ความผูกพันอันนั้นเนี่ยมันไม่ต้องบอก เป็นแม่ที่ไม่ต้องบอกเป็นแม่ที่ไม่หวานแต่เป็นแม่ที่ คุณมีอนาคตคุณแข็งแรง คุณออกงานคุณสวยตั้งแต่คุณตัวไม่พ้นโต๊ะ
อย่างร่างกายเราพร้อมแต่จิตใจเราอ่ะเราได้เตรียมใจไว้แค่ไหนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็แค่คิดถึงเนาะแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันต้องเกิดการแบบ
แยกกัน
ขนาดนี้แต่ว่าก็มีความสุขเพราะว่าลูกเป็นตัวอย่างแห่งเรื่องลูกเป็นตัวอย่างเรื่องความรักแล้วก็ลูกเป็นตัวอย่างเรื่องการ มีคู่ครองที่น่ารักแล้วลูกก็ได้ครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นแฟนน่ะรักเขา มันทำให้เราเนี่ยมีความสุขจุดนี้เราต้องเอามาคู่กัน หมายถึงว่าเอามาใส่ว่า ไม่วันหนึ่งกับวันใด เพราะทุกคน ต้องแยกแน่
อันนี้คือบินไปฮ่องกงคือบินไปขอลูกหรือว่า
ไปเที่ยวมั้ง
อ๋อ
เขาน่าจะไปเที่ยว
เราไม่อยากไปกับเขามั้งเหรอแม่
ก็รับงาน MUT ไง
อ๋อ
ระยองไงหาเงินไง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อหาเงินรับขวัญหลาน
หาเงิน
MUT MET ด้วย
MUT ก็เอาล่อไปหมดแล้วทั่วหมดแล้ว
เออ
พรุ่งนี้ก็มีงานอีกเอาไงล่ะใช่ไหมไม่มีงานก็บอกทุกคนนะคะไม่มีงานก็นั่งไลฟ์สด
เออ อ่า
ขายของที่ตัวเองผลิตมาทั้งหมดแค่นั้นเอง
อ้าวแม่แต่หลายคนก็แซวแบบว่าไม่ได้ว่าแม่ได้สินสอดขนาดแม่ไม่ต้องทำงานแล้วอยู่รอเลี้ยงหลานสวยๆไม่ดีกว่าอีกเหรอ
จริงๆนั่นคือการที่มีเงินแล้วอยู่กับบ้านเนี่ยคิดผิดมากเลยนะมีเงินแล้วไม่ออกมาเดินอย่างเงี้ยคิดผิดมากนี่แม่ขับรถมาเองนะ
อ่า
มันเท่มากนะ
ใส่ชุดนี้เหรอแม่
ชุดนี้ขับรถมาเองรองเท้าห้าวเนี่ย
แม่ถกแม่ถก
ไม่ค่ะขับ
เปิด GPS ถูกเปล่า
อุ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะเสียงนะเด้อนะ คือตอนนี้ก็คือผู้จัดการก็มาต่างคนต่างมา คือขับรถแล้วก็เปิดหลงก็ไม่เป็นไรแต่มาตรงเวลา
เออ
คือขับรถเองมันเท่มากที่เรา เอาเพลงที่เราชอบแล้วก็นั่งในรถที่เป็นกลิ่นของเรา รถมี 3-4 คันเราก็ใช้เขาเรียกอะไรนะใช้ขับของเราใช่
ก็แบบปัญหา
มีความสุข
แม่รีพอ
ก็คือวันนี้แม่ยังรับงานแบบว่า
ทุกอย่าง
เหมือนเดิม
เพราะหลายคนแซวว่ารับงานเหมือนร้อนเงิน เพราะแม่รับแบบรับเยอะมากเลยอ่ะ
เออแม่ออกงานรัวๆเลยอ่ะ
หนึ่งได้โชว์ตัวได้อวดเขา
เอ อ
ว่าผิวสวยตัวสวยหุ่นสวยผม
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ผู้จัดการจริงไหมมันไม่ได้แค่ประเทศเรานะผู้จัดการนะ
เออ
ตอนนี้เกาหลีก็มาเอาเราไปก็มีความสุขว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคำว่าแม่ลี
เออ
อ่า
แม่ลีก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแลสุขภาพแล้วก็ รักสุขภาพ
เออ
ก็ใช้สุขภาพในการหาเงินจริงๆอ่ะอย่าบอกว่า งกนะ
เออ
นอนยังเสียเงินเลยเปิดแอร์
เออ
ลุกขึ้นมาตอนดึกเข้าห้องน้ำก็เสียน้ำเวลาที่เราไปใช้ห้องน้ำเงินไม่มีพอสำหรับใครถ้าเรามีโอกาสหาได้หาไป
แล้วไม่เอาเวลาที่ไหนใช้เงินอะ
อุ้ยนี่ไง
นี่ไง
ได้ทำบุญด้วยเห็นไหมเห็นไหมคนแก่เห็นยังล่ะคนแก่ที่เวลาถามอะไรแล้วเนี่ยเห็นไหมตอบปุ๊บปุ๊บนี่ก็
อ่า
เออ
ใช้เงิน
เออ
เขาไม่ได้ให้เราฟรีถูกไหมแล้วก็ทุกอย่างใช้เงินหมดขับรถมาก็ต้องใช้เงินน้ำมันถูกไหมคะ แล้วเวลาถูกใจคนรถเขาโบกดีก็ต้องเสียตังค์อีก แล้วเดี๋ยวกลับไปก็หารถไม่เจอ
อ่า
แล้วเดี๋ยวลงตรงนี้รปภ.เขาจะรู้เลยว่ารถเราอยู่ไหน
อ๋อ แต่เราทำงานเราเหมือนร้อนเงินจริงไหมหรือว่าทำงานเพื่อเอาสังคม
ทำงานเพื่อเอาสังคมอวดคนแล้วก็ได้เงินด้วยค่ะคือทุกอย่างมัน
ได้หลายอย่าง
ได้โชว์เนาะว่าเราอ่ะ
ได้แต่งตัวได้สวย
ยังแข็งแรงอยู่2ได้เงิน3ไม่เหงาไม่ต้องกินยาแบบ ทำให้เราเนาะอายุก็ตั้งขนาดนี้จะเอาอะไรนักหนาล่ะใส่ชุดอย่างนี้ยังใส่ได้เลย
เออสวยสุดแม่
แม่ลีขออนุญาตถามอีก
คุ้นๆนะคนเนี้ยคุ้นๆนะคุ้นๆนะ
แม่ขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องที่เจอกับแม่ลีน่าวันนั้นที่เขาได้เข้าไปขอโทษแม่
ใคร
หลายคนก็ชื่นชมแม่ลีน่า
ลีน่าจัง
ไม่ลีน่าจัง
จัง
ที่จริงเขาเป็นคนน่ารักนะเคยเจอก่อนที่ไปเดิน
อืม
แบบเพชรให้คุณชูชัยก่อนหน้านี้
อืม
เขามาถึงเขาก็แย่เล่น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  แต่ชอบเขาตรงที่เขาเล่นเสร็จแล้วเขามาไหว้เรา
อืม
แม่ลีขอโทษนะเมื่อกี้นี้ตั้งแต่บัดนั้นมาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่น่าโกรธ
อืม
แล้วเราก็คิดในใจว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกคนอ่ะ มันเป็นแบบเราไม่ได้
อืม
ทุกวันนี้ก็คือผิดขอโทษ
อืม
ไม่ผิดก็ขอโทษ
อืม
แล้วใครทำอะไรเราเราได้เปรียบเขา เราจะไม่เอา
อืม
แล้วมันทำให้เราเนี่ย เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วหนึ่งมีความสุขไม่มีการทะเลาะกับใครไม่มีการโกรธกับใครมันเป็นความสุขมากนะ
อืม
แล้วไม่ได้เสแสร้งเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
จริงๆแล้วบทเรียนที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกคือต้องมีคนว่าเราต้องมีคนชมเราแล้วเราเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเพราะ
อืม อืม
บ้านเราไม่ใช่มีสิทธาชัยบ้านเดียวเรามีบ้านลูกเขยเรามีบ้านลูกสะใภ้แล้วเราก็เป็นทั้งคุณย่าคุณยายเราจะต้องแบบ ทำตัวเองใหม่จริงๆแล้วว่าที่ทำไป สมัยก่อนคือต้องการเป็นตัวอย่างของคนแก่ที่วัยรุ่นเรามีเพื่อนอายุ19เที่ยวทองหล่อสุขุมวิทอยากให้ทุกคนรู้ว่าแม่ลีเที่ยวแม่ลีไม่ได้ดิ้งไม่ได้ดื่ม
อืม
แต่แม่ลีไปแล้วได้งานแม่ลีไปแล้วได้เงิน
อืม
เพราะแม่ลีไม่ดื่มแล้วก็ได้รู้จักคนทุกวันนี้ก็ยังมีผับร้านอาหารจ้างแม่ลีไปไลฟ์ก็คือ
อ่า
อยู่ดีๆทำไมเขาไม่จ้างวัยรุ่นนะแต่มาจ้างคนแก่ไปไลฟ์
อ่า
แต่เราเนี่ยคือตอนนี้ก็คือพักอันนี้นิดนึงตอนกลางคืนเพราะว่าเราต้องดริปวิตามินไม่ว่าจะเป็นสเต็มเซลล์ไม่ว่าจะเป็นแนทไม่ว่าจะเป็นสกาวต้า
เติมความสดใส
เติมความแข็งแรงเพื่อจะไปลุยตัวเก่า
อ่า
แล้วก็เป็นทั้งเพื่อนที่อยู่ในสุขุมวิทแล้วก็เป็นทั้งที่มาอยู่กับเพื่อนนั่นไง แม่หนิง
อืม
คือเราเอาหลายอย่างเลยเป็นทั้งเพื่อนคนแก่และเป็นทั้งเพื่อนวัยรุ่น
ก็
จริงๆเว็บแรกที่แม่เห็นคลิปแม่รู้สึกโกรธบ้างไหมคะ
หรือแบบเข้าใจว่าบุคลิกเขาเป็นอย่างนั้น
ขำ ขำ ขำเพราะอะไรรู้ไหมตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเราก็ขำแล้วบอกเธอนั่งสิ
อ่า
นั่งเลยนะคะ
อ่า
เราพูดดีมากแล้วเราก็ไม่โกรธ
อ่า อ่า
จากหัวใจ
อืมอืม
แล้วก็ไม่คิดว่าแก้มบุ๋มจะสัมภาษณ์เสียงเหมือนเราอีกคือเขาน่ารักอ่ะ
อ่าเอาพี่บุ๋มก็บอกพี่บุ๋มเป็น
เขาน่ารักมาก
FC เขาด้วย
ใช่
เออชอบดูคลิปเขาบางที
ใช่อันนี้ก็เคยดูเขาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเขาพูดแล้วมันตลกดีอ่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นเรื่องตลกมันไม่ใช่เรื่องที่น่าโกรธ
อืมอืม
แสดงให้เข้าใจว่ามันเป็นการแค่ทำคอนเทนต์
ใช่
character เขา
แต่ถ้าสมมุติอย่างเงี้ยคนเราอะถ้ารู้ว่าเราได้เปรียบรู้ว่าอะไรเราได้อะไรแล้วเนี่ยแล้วก็เข้าไปใส่คนไม่ใช่อันนี้เนี่ย ขอบคุณบุ๋มเห็นไหม ปาริจังเขาเนี่ย
ปาริกา
เขาปาริจังเขา
ปารีนาจัง
ปารีนาจังเนี่ยเขาเนี่ย ตั้งอันนี้ไว้นะหนูอย่าอ้วนนะ
อ่า
อย่างนี้แล้ว happy แล้วใช่ไหมหนูจะต้องอย่างนี้อย่างนี้นะมันเป็นเกาะอย่างแม่เนี่ย บุ๋มผอมสิหุ่นดีสิเพราะเราจะได้ทำงานใหม่เราทำหุ่นเราให้เป๊ะเลยให้บุ๋มดูเราต้องเป็นตัวอย่างเราจะไม่ใช้ในการเขาเรียกอะไรนะทฤษฎีแต่เราจะใช้ปฏิบัติว่าแม่ไง
ให้เห็น
แม่มีหนูมา2คนหนูอายุ30 36น้องชายอายุ30แต่แม่ยังครองรูปร่างไว้ได้แม่ยังครองทุกอย่างไว้ได้
อ่า
ให้นมลูก3เดือนหลังจาก3เดือนคือเราเป็นสาวแล้ว
อ่า อ่า
แสดงว่าให้แก้มบุ๋มมองว่าเป็นผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กเป็นห่วงเด็ก
น่ารักไงให้มองไปอย่างนั้นแล้วแก้มบุ๋มก็ไม่ก้าวร้าวเพราะแต่ก่อนนี้ก็คือใครว่าอะไรเราจะใส่ไปแต่ที่จริงอ่ะเราอ่านปุ๊บแล้วเราผ่านเราอ่านปุ๊บแล้วเราผ่านเวลาเราผ่านปุ๊บเนี่ยทุกอย่างคือมันจบ
เออ
แต่ถ้าเราเข้าไปจิ๊กจิ๊กอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แล้ว จริงๆนะขอบคุณสื่อมากเลยที่แบบทำให้แม่ลีอ่ะเป็นอะไรที่ คิดขึ้นอีกเยอะเลยแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบ เปลี่ยนชีวิตเนาะทำให้เราเนี่ย
อืม
เวลาที่เราพูดหรือเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องคิด
อืม
สุดท้ายแล้วแม่ลีหลายคนอยากเกิดเป็นแม่ลี
เออ
เรารู้สึกไงเพราะว่าณวันนี้ทุกอย่างมันพร้อมไปหมดลูกสาวก็
Perfect
แล้วชีวิตเราก็ดูสวย โกงอายุขนาดเนี้ยเราอยากจะฝากถึงคนที่ พูดแบบชาวบ้านอิจฉาเรา
เขาเอาเราเป็นไอดอลเออ
ยังไงบ้าง
บอกทุกคนเลยว่าซ้ำร่างกายเรามีร่างเดียวเราไม่รักร่างกายแล้วเราจะรักอะไร หน้าตารูปร่างเราก็เหมือนบ้านอะไรที่เสื่อมโทรมคิ้วแม่ลีคิดว่าคิ้วคือผ้าม่านผ้าม่านขาดเราก็ต้องเปลี่ยนแต่ผ้าม่านเนี่ยก็คือเหมือนกับเราต้องทำคิ้วให้สวยๆทุกอย่างในหน้าเราเนี่ยก็เหมือนเฟอร์นิเจอร์ในบ้านถ้าเรามีโอกาสในการที่เราจะทำหน้าเราให้สวย ก็เปรียบเสมือนว่าเราทำบ้านให้สวยแล้วแม่ลีก็คือ รักชีวิตมากแล้วก็คิดยังไงว่าตอนนี้ไม่คิดอะไรไม่อยากมีความทุกข์ทำอย่างไรให้เราอยู่นานและตายช้าที่สุดและแข็งแรง
เออ สาว2,000 ปีโอเคจบ อินเสิร์ตเลยค่ะ
เย
เลิศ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 
้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นาฬิกาสั่นแล้ว